กลุ่มทนายนกเขานะคะที่มีทั้งจตุพรแล้วก็มีทั้ง กลุ่มกปปสแล้วก็พันธมิตรคือเขาหลอมรวมกันเป็น ประชาชนนะคะที่จะไปเยี่ยมคุณทักษิณที่ชั้นสิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจนะคะก็ปรากฏว่าพอไปถึงคือก่อนหน้านั้นก็มีการไปประท้วงสถานทูต นะคะกรณีของอิสราเอลกับปาเลสไตน์ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไร หนึ่งก็คือกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มของทนายนกเขากับ คางคกตกวอเนี่ย วันนี้มีสถานะเป็นอะไร การไปประท้วงเนี่ยนะคะต้องบอกว่าคุณประท้วงอะไร นะคะเพราะว่าคนไทยที่ถูกฆ่าเนี่ยไม่ถูกยิวฆ่าไม่ถูกอิสราเอลฆ่า คือมันเกิดสงครามแล้วเราก็ไปเป็นแรงงานที่นั่นแล้วแล้วเราก็โดน นะคะเราไม่ได้ไปทำสงครามกับเขาโดยตรงคือเขาไม่ได้มาบุกประเทศไทย แล้วทำไมถึงไปชุมนุมเป็นการแบบไป พูดง่ายๆว่าไปประณามอิสราเอล ไปแสดงตัวชัดเจนอะไรแบบนั้นนะคะ ทั้งๆที่กลุ่มของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีสถานะอะไรทางการเมืองเลยวันนี้ พูดง่ายๆว่าจะจะเอาแสงอะไรยังไงวันนี้คนก็ไม่สนใจแล้วไม่ว่าจะเป็นคางคกตกวอหรือทนายนกเขาพวกนี้มันตกเทรนไปแล้วค่ะ แล้วคนเบื่อกับการชุมนุมโดยเฉพาะการประท้วงหรือการออกมาเรียกร้องอะไรที่มันไร้สาระ วันนี้คุณอยู่ในช่องของคุณคุณจะพูดคุณจะด่าอะไรใครเนี่ยนะคะคนเขาอยากดูเขาก็เข้าไปดู แต่ถ้าจะต้องออกมาเรียกร้องอะไร ในที่สาธารณะหรืออะไรแบบนี้นะคะสังเกตดูไหมคะว่าคนนั้นบางตามาก แล้วอย่างกรณีของทักษิณเนี่ยนะคะที่ไปไปชุมนุมไปอะไรกันเนี่ยสุดท้ายก็ไม่ได้เข้า ก็คืออยากจะรู้ไปทำไมว่าเขาจะอยู่นั่นหรือไม่อยู่ วันนี้บ้านเมืองมันมีอะไรสำคัญมากกว่านั้นตั้งเยอะแยะทำไมไม่ไปทำ นะคะคือคุณไป พูดง่ายๆว่าคุณไปเข้าข้างคนที่ทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตแล้วต้องหนีตายกลับมารัฐบาลต้องเอาเงินภาษีประชาชนนะคะ ไปทำเรื่องตรงเนี้ย แต่ทำไมคุณยังไปเข้าข้างเขาอยู่คุณเป็นคนไทยหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันพูดพูดอะไรออกมาแล้วมันไม่เข้าท่ามันก็หุบปากกันไปเลย นะคะมึงจะหลอมรวมหรือไหลไปอยู่ตรงไหนก็เรื่องของมึงเลยค่ะ วันนี้ไม่มีใครฟังแล้วค่ะมันมันหมดยุคแล้วมันมันสิ้นซึ่งดิฉันบอกว่าอย่าเอาการเมืองเก่าๆเนี่ยมาเล่นเลยคนสมัยนี้เขาไม่เก็ต หรือแม้กระทั่งคนรุ่นเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเบื่อ เพราะพวกนี้มันร่วมกันทำลายชาติมาตั้งแต่สมัยพันธมิตร มาจนถึงกปปส มาตอนนี้ก็ไหลรวมกัน แล้วก็จะเล่นงานจากทักษิณ นักโทษทิพย์มันมีเยอะแยะค่ะ นะคะดิฉันบอกเลยว่าถ้ามึงอยู่เมืองไทยมึงต้องรู้เรื่องพวกนี้มึงอย่ามากระแดะมึงอย่ามาทำเป็นโลกสวยมึงอย่ามาทำเป็นแหมไม่มีความยุติธรรมไม่มีนู่นนี่นั่น นักโทษชายทักษิณต้องถึงเวลากลับคุกแล้วนู่นนี่นั่น คำถามของดิฉันมีอยู่คำเดียวค่ะว่า ถ้ามันเป็นอย่างที่พวกมึงคิดกันหรือถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆถามว่าแล้วมึงจะทำไม วันนี้ไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอคะ ก็คือว่าทั้งสองคนนั่นแหละค่ะมีใครให้ราคา นะลูกพี่ของทนายนกเขาเนี่ยอย่างสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนะคะเขาก็ประกาศแล้ว ถ้าทักษิณกลับมารับโทษหรืออะไรก็แล้วไป คือตอนนี้ถ้ามีประเด็นก็คือในเมื่อเขาเป็นสื่อเขาทำรายการ นะคะ เขาทำรายการเขาจัดรายการอยู่ทางช่องของเขาเนี่ยเขาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเขาก็พูดได้ แต่ถ้ากิจกรรมของคุณนะมันได้เรื่องจริงๆเนี่ยมันต้องมีคนมาร่วมมากกว่านี้ ประเทศมันย่ำแย่ไม่พอเหรอฮะทุกวันนี้มันก็จะแย่กันอยู่แล้วคือมึงจะลากจะทำลายชาติกันไปถึงไหนถึงเมื่อไหร่ ต้องเอายังไงถึงจะพอใจต้องได้รัฐบาลแบบไหนต้องมีนายกแบบไหน นายกใส่ถุงเท้าเนี่ยนะถุงเท้าเนี่ยเขาไว้ใส่ที่ตีนนะคะแต่ว่าเป็นหนักหัวมึงเขาจะใส่รองเท้าสีอะไรลายอะไรฉันบอกว่าแม้จะเป็นลายการ์ตูนลายอะไรก็แล้วแต่มันก็ตีนของเขา มันหนักหัวอะไรมึงกันไม่ทราบ เรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวฉันบอกว่าไม่ต้องไปบูลลี่ใครละค่ะ มาจนถึงวันนี้คนที่เขาเป็นถึงระดับเนี้ยเขารู้ ถ้าไม่พอใจนะคะมึงก็รออีกสี่ปีแล้วมึงก็หานายกที่มึงชอบ นะเอาประเภทแบบนายนายนายแบบเดินบนแคทวอล์กเลยไหม คือมึงอย่าหลบอยู่ในกะลาค่ะมึงไปดูข้างนอกเขาบ้าง มาวิพากษ์วิจารณ์นายกก็ทั้งเรื่องการแต่งตัว แล้ววันนี้นะคะดิฉันบอกว่าการค้านดิจิตอลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมึงกำลังค้านความหวังและมึงกำลังค้านผลประโยชน์ของประชาชนที่เขาจะได้รับ ยังไงยังไงรัฐบาลก็ต้องใช้งบประมาณตัวนี้อยู่แล้ว แล้วเอาอะไรมาพูดล่ะคะว่าเขาจะกู้ออมสินนะเขาพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเขาจะกู้จริงไหมเขาก็ให้สัมภาษณ์ไปอะไรไป แล้วหลายๆคนบอกว่าที่มันไม่ไม่เห็นด้วยเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหรอก มันก็คือไม่รู้ที่มาที่ไปถามอะไรก็ไม่พูด อึกอักอะไรก็คือถ้าเขาแบบแจงมึงไปหมดเลย มึงก็รู้ทางเขาหมดสิคะมึงก็ดักทางเขาอีกอยู่ดีไม่ใช่ว่าเขาบอกมึงหมดแล้วมึงจะเลิกยุ่งหรือมึงจะเลิกถาม ถ้าเขาบอกมึงหมดเนี่ยมึงก็จะได้หาทางนะคะทำยังไงจะไปสกัดเขาเพราะมึงไม่ต้องการให้เขาทำอยู่แล้ว ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะฉันบอกเลยค่ะว่าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยทำได้สำเร็จมันก็จะเป็นอีกหนึ่งนะครับที่ฉันถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของพรรคเพื่อไทยเลยแหละ นะคะมันก็จะเหมือนสามสิบบาทรักษาทุกโรคซึ่งใครก็เอาไม่ลง มันก็จะกลายเป็น ในเมื่อสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยนะคะเป็นเสมือนหนึ่งสัญลักษณ์ของพรรคไทยรักไทยดิจิทัลวอลเล็ตก็คือมันจะเป็นสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะคะมันจะเป็นไทยแลนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบ บริหารจัดการน้ำและรถไฟความเร็วสูง ถูกคว่ำค่ะไม่ให้ทำเพราะถ้าทำเนี่ยก็กลายเป็นว่า รัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็จะมีนะเมื่อไรที่คนเห็นรถไฟฟ้าเมื่อไรที่คนเห็นบริหารจัดการน้ำคนก็จะนึกถึงแต่พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยมึงให้เขาทำไม่ได้ มึงไม่ได้กลัวเขาทำได้มึงกลัวเขาทำได้ มึงไม่ได้คิดว่าเขาทำไม่ได้มึงคิดว่าเขาทำได้ แล้วสุดท้ายนะคะเมื่อบริหารจัดการน้ำไม่สามารถทำได้ โครงการรถไฟฟ้าเร็วสูงความเร็วสูงไม่สามารถทำได้เพราะมึงคว่ำเข้าไปด้วยการที่เราไม่มีดินจะต้องให้ดินลูกรังหมดประเทศ มาณวันนี้มาถึงดิจิตอลวอลเล็ตก็ไม่ให้ทำอีก นะคะก็ยังพยายามจะปลุกผีกำจำนำข้าวขึ้นมาอีกทั้งที่มันคนละเรื่อง มันคนละแบบเวลาหรือคนละอ่าคนละอย่างเลย ส่วนสิริกัญญาเนี่ยนะคะก็โอ้โหดีอกดีใจ ว่าฉันจับได้แล้วที่แกทำดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยแกไปล่อญี่ปุ่นเข้ามา แล้วก็มีประชาชนส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะล่อใครมาก็แล้วแต่ถ้าผลประโยชน์เนี่ยนะมาได้กับประชาชน มันจะมันจะเป็นยังไง และอีกอันนึงที่ฉันจะพูดก็คือนะคะ มันลอกตรงไหน แล้วมันมีมันเป็นหน้าที่ของคุณเหรอที่จะไปขุดอ่ะ ถามว่าวันนี้ถึงแม้จะเป็นฝ่ายค้านก็เป็นเป็นนักการเมืองเป็นพรรคการเมืองที่มาจากประชาชนนะคะ ดิฉันไม่เชื่อหรอกว่าสิบสี่ล้านเสียงนั้นต้องการให้คุณมาทำแบบนี้ ที่เขาเลือกคุณเพราะเขาอยากให้คุณมาเป็นรัฐบาลเมื่อเป็นไม่ได้ก็เป็นฝ่ายค้านที่มันสร้างสรรค์สิ พรรคคุณเองวันนี้นะคะเลือกตั้งที่กาญจนบุรีมันก็บอกอยู่แล้วว่าพรรคคุณเองเนี่ย นะมันก็เหมือนพลุที่ถูกจุดขึ้นไปสว่างไสววูบวาบแล้วก็ตกลงมาวูบวาบ ทันทีเหมือนกัน พอพรรคก้าวไกลเนี่ยนะพอไม่มีพิธาแล้วมันไม่มีตัวอะไรที่จะยึดเหนี่ยวใจของมวลชนที่เขาเลือกคุณเลย เพราะที่เหลือๆอยู่เนี่ยนะก็ล้วนแต่ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเออ เลือกพรรคมึงแล้วแม่งมันไม่ใช่ก้าวไกลอ่ะนะมันใกล้กามเข้าไปทุกทีเพราะมันมีแต่เรื่องละเมิดทางเพศมีแต่เรื่องอะไรต่ออะไรที่มันแบบนะคะประชาชนเขามีความรู้สึกว่าไอ้เรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็พอทำเนาละ นี่ก็ยังมีเรื่องอะไรต่ออะไรอีกมาไม่รู้ และพรรคการเมืองที่มีแต่เรื่องเฉาๆคาวๆแบบนี้เขาจะเลือกมาทำหาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกปากแจ๋วได้แล้วแม้คุณจะเป็นฝ่ายค้านคุณก็สามารถช่วยรัฐบาล พัฒนาประเทศชาติไปได้ ดิฉันจะบอกว่าถ้าก้าวไกลไม่แสดงตัวมาเป็นศัตรูนะคะกันแบบนี้คือพูดง่ายๆว่าพวกคุณเนี่ยโมโหที่ตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาล แล้วก็ไปปลุกระดมด้อมส้มทั้งหลายให้มันมาโจมตีฝ่ายนี้ตัวดิฉันเองก็โดนหาน้อยไม่อ่ะ วันดีคืนดีสมมติว่ารัฐบาลกำลังทำทำอยู่เนี่ยเกิดพรรคร่วมมีพรรคไหนเขาขัดใจขึ้นมา เอากรณีกัญชาเสรีของพรรคภูมิใจไทยอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าสุดท้ายมันไม่ต้องมันไม่ได้ทำภูมิใจไทยก็อาจจะเคือง อาจจะมีปัญหาที่ทำให้บอกว่าฉันไม่เอาแล้วฉันถอนตัวออกจากแกแล้ว ถ้าเกิดว่าไม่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 มีปัญหากันแล้วคุณเป็นพรรคการเมืองที่สร้างสรรค์แล้วเรามองแล้วว่าเออนะ เราก็อาจจะไปดึงคุณเข้ามาร่วมก็ได้ ร่วมรัฐบาลก็ได้ช่วยกันทำงาน และจริงๆแล้วแม้จะมีใครถอนออกไปรัฐบาลนี้เขาก็ยังอยู่ได้เพราะว่าเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วมันต้องการแค่สองร้อยห้าสิบเสียงเขาก็เป็นรัฐบาลได้ เข้าใจไหมคะ นั้นนโยบายของพรรคเพื่อไทยดิฉันถามว่ามันในเมื่อมันเป็นนโยบายเนี่ยมันไม่ทำได้เหรอ ดิฉันบอกว่าวันนี้เพื่อไทยเนี่ยเขาไม่มีอะไรต้องเสียแล้ว ถ้าสมมุติว่าโครงการนี้สุดท้ายไม่ได้ทำก็เป็นเพราะพวกมึงขัดขวางไง แล้วใครจะไปด่าเขาล่ะเขาก็ด่ามึงไง เขาจะด่าเพื่อไทยเรื่องอะไรเพราะเพื่อไทยก็จะทำแต่มึงคัดค้านไง มึงกลัวชาติเสียหายเสียหายไง ไอคนที่ประกาศว่าจะไม่เอาดิจิตัลเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวเองจะมีส่วนในการช่วยทำลายชาติมึงมโนไปถึงไหน มึงมโนไปถึงปีหน้าเนี่ยว่ามันจะนู่นนี่นั่น มันจะเป็นไปตามที่มึงคิดเหรอ แล้วรัฐบาลเนี่ยเขาโง่เหรอที่จะต้องไปทำให้ตัวเองเนี่ยนะในเมื่อเลือกตั้งเข้ามาก็แสนลำบากยอมตระบัดสัตว์ยอมถูกด่า เพื่อที่จะมาให้พวกมึงเนี่ยนะคะทำอย่างนี้เหรอ คิดว่าเขาไม่แก้เกมเหรอคิดว่าเขาไม่มีปัญญาทำอะไรเหรอที่เขาอึกอึกอักอักเพราะเขาไม่อยากบอกมึง บอกมึงไปเดี๋ยวนะมึงก็มีข้อมูลจะไปโจมตีเขา ผลสุดท้ายก็จะเอาข้อมูลไปโจมตีเขาและในที่สุดเนี่ยนะก็จะคว่ำนโยบายของเขาซะ ซึ่งเพื่อไทยไม่ได้มีอะไรต้องเสีย ถ้าถูกคว่ำหรือถูกขัดขวางก็แค่ไม่ได้ทำ แต่ไม่มีประชาชนคนไหนไปชี้หน้าด่าเพื่อไทยได้เลย เพราะเขาไม่ได้บอกว่าเขาไม่ทำแต่พวกนี้ไม่ให้เขาทำถูกไหม นะคะดิฉันบอกว่าเมื่อเลือกตั้งกันเข้ามาแล้วแม้จะเป็นฝ่ายค้านก็สามารถช่วยกันพัฒนาประเทศได้ แต่นี่ฝ่ายค้านก็คือมันไม่ได้เหมือนฝ่ายค้านที่ไหนๆในโลกนี้เขาเขาเป็นกัน ฝ่ายค้านเนี่ยนะคะไม่ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลก็คือมึงก็ตั้งหน้าตั้งตาแต่จะล้มแล้วตั้งตั้งหน้าตั้งตาแต่ที่จะกัดเขาอย่างเดียวเลย นะคะ ก็ไปตรวจสอบดูสิอันไหนมันทุจริตหรือไม่ทุจริตนี่โครงการมันยังไม่ได้ทำเลย มันจะไปพูดได้ยังไงว่ามันขาดทุนหรืออะไร และดิฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนพวกนี้ไม่รู้ และเพราะรู้นั่นแหละถึงได้กลัว กลัวว่าถ้าเพื่อไทยทำได้ อันนี้ก็คือนะคะจะกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของพรรคเพื่อไทย แล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยก็อาจจะแลนสไลด์เองซะซะ อาจจะแลนสไลด์ได้เองซะด้วยซ้ำไป เพราะบทเรียนครั้งนี้มันทำให้ประชาชนรู้แล้วว่าไอ้การเลือกแบบรักพี่เสียดายน้องเนี่ยสุดท้ายมันทำให้เกิดปัญหา ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนวันนี้นะคะถ้าเขามีสิทธิ์ที่จัดตั้งรัฐบาลเขาเป็นรัฐบาลได้หมดอะค่ะไม่เฉพาะเพื่อไทยเท่านั้น จะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือแม้จะพลังประชารัฐหรือใครก็แล้วแต่ จะเป็นประชาธิปัตย์หรือจะเป็นภูมิใจไทย เขามีสิทธิ์ค่ะถ้าเกิดว่าเขาเลือกมาแล้วเขาได้เยอะ ถ้าเขาได้เป็นแกนนำจากตั้งรัฐบาลเขาเป็นรัฐบาลเขาสามารถบริหารได้หมดนะคะมันไม่ใช่เพื่อไทยเก่งอยู่คนเดียวแต่วันนี้เพื่อไทยมีโอกาส นะที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเขาก็ทำของเขาเต็มที่